สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนนท์แล้วก็ช่อง VR Pilot อีกเช่นเคยนะครับ โดยวันนี้นะฮะ เกมนี้เลยนะครับ Coin Master อีกแล้วนะครับ เป็นรอบที่ 2 ที่เราเล่นเกมนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจากรอบที่แล้วนะที่ผมได้อัดคลิปไปนะครับ ผมได้สังเกตนะ ผมได้ไปดูแล้วก็ได้เห็นว่าหน้าผมนะครับกับเสียงมันดีเลย์กันทุกคนคือเสียงมันไม่ตรงกับหน้าครับทุกคน แล้วก็เสียงมันเบาไปด้วยนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ คือจากรอบที่แล้วปัญหาจากรอบที่แล้วรอบนี้ก็เลยขออนุญาตตอนเล่นเกมขอไม่เปิดหน้านะครับ เพราะว่ามันอาจจะกินพื้นที่บนหน้าจอด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเข้าเกมกันก่อนเลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เกมนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเนาะมันจะมีการแจ้งเตือนนะครับ เวลามีเพื่อนมาตีบ้านเรา หรือมีคนขโมยเงินเราอะไรแบบนี้นะฮะหรือเราได้สิทธิพิเศษประโยชน์อะไรนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนเราเนาะซึ่งเมื่อวันสองวันที่แล้วนี่คือรุนแรงมากๆครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะ ตีผมประมาณ17ทีได้ ผมตีมันไป15ผมตีมันไป5ทีแต่มันตีผมแบบมากกว่าที่ผมตีมันประมาณ10กว่าทีอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราอัดให้เละเลยนะครับCoin Master มอบของขวัญเป็นรางวัลให้ขอบคุณมากเลย โอ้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 อ๋อคูปองแต่เราจะใช้คูปองนี้เมื่อเราซื้อเท่านั้นนะแต่เราไม่ซื้อ อ่ะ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 ส่งและรับทั้งหมดเก็บและส่งทั้งหมดนะครับในตอนแรกๆหน้าผมจะยังไม่ค่อยดีเลยนะเพราะว่ามันเหมือนแบบอ้าวเป็นไรวะเนี่ยตอนแรกๆหน้าจะยังไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าเหมือนว่ามันแบบโทรศัพท์มันยังทำงานในสภาวะที่ยังไหวอยู่นะครับแต่พอสักพักหนึ่งแล้วมันจะเริ่มแบบนี่แล้วเนาะโอ้ยวันนี้ได้7 ล้านเฮ้ยเมื่อวานผมลืมรับรางวัลหรือเปล่าน่าจะใช่เพราะเมื่อวานลืมเล่นนี่ไงเพื่อนคนเนี้ยก้านกล้วยเนี่ยโอ้โหเละครับเละทุกคนบอกเลยผมว่าไม่เหลืออะไรแน่เราไปดูกันโอ้โหเละของจริงโอ้โหมันตีเหลือแค่แบบมันยังเหลือซากต้นกล้วยให้ดูทุเรศให้เราเจ็บใจนะฮะนี่คือเงินที่เรามีเนาะวันนี้นะครับเขาน่าจะนอนหลับไปแล้วนะเราก็จะมาเล่นกันนะครับผมมีคนดูคนหนึ่งอะบอกว่าชอบคลิปที่โอ้เหรียญไม่พอชึบมีคนดูคนหนึ่งบอกว่าชอบคลิปที่ผมทำมากเลยอยากให้อัพคลิปทุกชั่วโมงโอ้โหแบบรู้สึกว่าเอ้ยอึ้งมากเลยนะจริงหรือเปล่านะครับคอมเมนต์กันมาได้นะคือแบบรู้สึกดีใจมากเลยนะฮะสุดยอดไปเลยถ้าใครรู้สึกว่าผมทำคลิปดีหรือว่าสนุกดีนะครับให้ผมขอถามคำถามหนึ่งด้วยนะฮะให้คอมเมนต์ช่วยกันตอบด้วยนะว่าที่ชอบช่องของผมเนี่ยหรือที่ชอบคลิปของผมเนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าสนุกยังไงแล้วก็แบบชอบเพราะว่าอะไรอะไรแบบนี้นะครับอยากรู้เหมือนกัน เนาะ ตอนนี้เราไม่มีเงินแล้วนะครับ เงินเราแบบมีน้อยมากจนซื้ออะไรไม่ได้แล้วเงินจะหมดแล้วเราต้องไปหาอะไรทำเพิ่มอีกนะครับ เพื่อที่จะเอาเงินเนาะ ตอนนี้เอาโบนัสรายวันก็ได้ด้วยละเอาสักหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคน สปิน ผมขอให้ผมได้ 40 ล้านนะ รางวัลสูงสุดคือ 40 ล้าน ซึ่งผมไม่เคยได้เลยครับทุกคน เอ้ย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 นั่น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 มันก็จะให้ผมแค่ล้านเดียวอีกละ โอ้ยแค่ล้านเดียวเองเอา ต้องจ่ายตังค์อะทุกคนเนอะ หิวอีกแล้วอ่ะหิวอีกแล้วอ่ะ กวนจริงๆเลย นี่5 ทุ่มแล้ว alert ด้วยผมยัง alert อยู่เลยเนี่ย เดิมพันคูณ3เลยครับทุกคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมเราไม่ได้โล่วะทุกคนเราไม่มีโล่แล้วเนี่ย ขอให้ได้โล่ ขอโล่ก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยขอค้อน เฮ้ยล่นใครวะเนี่ยเป็นบอทนะครับบอท เมื่อกี้เราเพิ่งให้อาหารไอตัวอะไรไปเนาะซึ่งมันจะช่วยเราขุดนะครับ มันจะช่วยเราขุดอีกหลุมหนึ่งนะน่านี่ไง เหมือนอะไรอะมันหมาจิ้งจอกหรือเปล่าครับ แล้วมันก็จะได้ดาวเพิ่มของมันไปด้วยนะครับผมเลเวลมันก็จะเพิ่มขึ้นเราจะได้ เหมือนเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รางวัลนะมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นนั่นแหละไม่รู้จะอธิบายไงดี ลงได้ perfect วู้ นี่นะครับโอ้เราได้เงิน 3,600,000 กว่าๆนะครับ โอ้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 ดาวเด้งดาวเด้งดาวเด้ง นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปใช้ตังค์กันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโดนขโมยนะครับอ๋อ อันนี้รอบนี้จะพูดเสียงดังขึ้นนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วเสียงเบานะฮะ เราซื้ออะไรได้อีกนะครับ นี่ เราพยายามใช้เงินให้เยอะที่สุดนะจะได้ไม่เหลือเงินให้คนอื่นขโมยหรือปล้นได้นะครับ477 ดาวนะ เฮ้ยเฮ้ยเย้ได้เวลาได้โล่ก็ได้โล่3ชิ้นนะครับสปินก็หายไป3อันเนาะ ขอค้อนบ้างดี เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ขอปุ๊บได้ป๊อป กดมาที่แก้แค้นนะทุกคนโอ้โหมันจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วดูมันสิ มันมีแค่ไม่กี่อย่างเองมันก็จะมีโล่นั่นไง เราจะตีมันไปเรื่อยๆคนเดียวเลยนะครับ แล้วเราก็จะได้นี่เอ้ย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 อ๋อเราก็จะได้หีบพิเศษ เย้เวลามันเป็นแบบน้อยๆเนี่ยดีใจมากเลยนะแบบมีแค่3อันเราต้องให้ได้3อันอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้ามันมีเป็น100อันนี่ก็ไม่ไหว ได้ตั้ง8ใบ มีใบดีๆด้วยเนี่ยใบเนี้ยโอ้โห Coin Master สุดยอดโอ้โอ้โอ้ เราได้เกินไปด้วยโอ้เราได้อีก50 spin เมื่อกี้เราได้12ไง3เต็มไปแล้วอันนี้มาเต็มอีก3เต็มก็เหลือ9ใช่ไหมมาเต็มอีกรอบนึงเหลือ6รอบนี้ได้อีก50 spin สุดยอดครับท่านผู้ชม เราก็ได้อีกได้อีกได้อีกโอ้ยังไม่ถึง เรามี spin 50บวก26นะครับ นี่นะ นี่ตรงนี้นี่ตรงข้างล่างนี้มี50ข้างล่างนี้มีอีก5 4 26นะครับรวมกันเป็น76นะครับผม คูณ5ไปเลยนะครับเกมมันก็จะไม่ให้อะไรดีๆเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าใครเล่นแล้วเป็นไงบ้างโอ้ได้ค้อนแล้วเราได้คูณ5ด้วยเราจะตีให้ยับเลยครับ เละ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 โอ้โหยังมีโล่ ไม่เป็นไรเราจะตีให้ถึงเกิน3รอบโล่เขาจะหาย ได้ล้านหนึ่งครับท่านผู้ชม โอ้โห20สุดยอด วันนี้สงสัยดวงดีนะครับ โอ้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 เราก็จะได้เราก็จะได้เราก็จะได้ใช่เลย เฮ้ย หีบแบบนี้ผมไม่เคยได้เลยนะเนี่ย เจโด มันให้สปินลงมา20กับ XP เนี่ย200โอ้โหสุดยอด ได้ไพ่อีก4ใบนะครับ สุดยอดโอ้โห เราก็จะเกินไปอีกเกินไปอีกโอ้โหเรา12ทุกคนถ้าเราได้อีกแค่8เองนะทุกคนเราก็จะได้120อ่ะบางรอบเราต้องแบบบางอันทุกคนอาจจะเคยเห็นใช่ไหมมันต้องได้375อันกว่าจะได้กี่สปินอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันง่ายไงมันแค่เต็ม20ไงมันจะได้120แล้วก็ขาดแค่8เองเนาะซึ่งแต่ว่าถ้าเป็นอันที่แบบมันต้องการตั้ง375ค้อนอะไรเงี้ยมันก็จะได้สปินเยอะหน่อยเนาะอาจจะแบบหลายร้อยอะครับ เรามี XP เยอะเราก็ให้สัตว์เลี้ยงของเรามี XP เยอะๆนะครับเพื่อเลเวลจะได้เยอะขึ้นนะจะได้เก่งขึ้น Foxy ครับ Foxy ครับ Foxy ฮะ วันนี้ alert จริงๆเลย เราคูณ5อ๋อถ้าเราได้โล่นะครับมันก็จะบวกเพิ่มมาให้เราเนาะตรงนี้ เหมือนว่ามันจะได้ให้เราไม่เสียเปรียบนะครับคูณ5นั่นแหละฮะ ผมอยากได้ค้อนทุกคน อยากได้ค้อนทุกคน ค้อนด้วยทุกคนค้อนด้วยทุกคน ไม่ใช่เอาค้อนอันเดียวทุกคนเอาค้อนทุกอัน นี่บอกเกมนะไม่ได้บอกคนดู บอกคนดูคือบอกช่วยอะไรได้เนี่ย เกมนี้ดวงล้วนๆเลยทุกคนโอ้โหดวงไม่ดีเอาแค่1ก็พอแล้ว2ค้อน วันนี้เป็น talent นะครับหน้าตาม talent เราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ เอาเละละเขามี2โล่ชัวร์ โอ้โหล้านหกนะครับ ถ้าใครที่ดูอยู่นะเราก็โดนตีนะโอ้โหเจ็บใจตายเลยนะ เราจะได้สปินอีกเป็นโอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีก2ผมว่ายังไงรอบนี้ผมก็ได้ครับโล่2ชิ้นมันก็จะบวกมาให้เราอีก2ก็คูณเป็น3สิครับ โอ้เราก็ได้เงินธรรมดาเนาะ ถ้าทุกคนขี้เกียจกดสปินบ่อยๆนะครับให้กดสปินค้างเอาไว้เลยนะจนมันขึ้นคำว่าหยุดแล้วก็ปล่อยมือนะครับมันจะเป็น auto spin จะ spin ไปเรื่อยๆเนาะ spin ไปเรื่อยๆจนไม่ได้อะไรแล้วครับเนี่ย เราแค่1ก็พอแล้วเนาะจะได้แบบเผื่อเราจะได้คอร์สแล้วเราจะได้ถึง120จะได้มีโอกาส spin เยอะๆโอ้ไม่มีอะไรดีๆเลย แล้วก็ไปใช้เงินก่อนโอ้โห14ล้าน โอ้ โอ้โห ยังเหลืออีกตั้งเยอะทุกคนโอ้โหบูรณะได้ ไม่เหลือละเงินเหลือนิดหน่อย อ้าว เราไม่ได้ค้อนเอ้ยโอ้โห10สปินถ้าเราเอาอย่างเงี้ยคูณเยอะๆมันก็จะยิ่งได้เยอะ ไม่ได้ค้อนวะ ค้อนเอ้ย เฮ้ย โอ้เราไม่ค่อยได้อะไรดีๆเลยนะทุกคน โอ้ย แล้วเดี๋ยวสปินก็หมดเนี่ย เราขอค้อนหน่อย โอ้โหเหลือแค่8แล้วเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เราจะไม่ได้อะไรจริงๆใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเลื่อนไปดิเฮ้ย เลื่อนไปดิ โอ้เหลือสปินอันเดียว อะไรวะเนี่ย เอางี้ก่อนละกันนะครับทุกคนคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าสปินเราหมดแล้วนะครับต้องรออีก มันจะต้องรอ1ชั่วโมงเพื่อที่จะได้5สปินนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็12นาทีประมาณนั้นเนาะลาไปก่อนบ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะครับใต้คลิปนี้เลยบ๊ายบาย